บวชพระรวมสิบพรรษา สอบเป็นมหาได้ปริญญาสาม อยู่คลองผ้าเหลืองทำเรื่องไม่งาม สังคมประณาม ถูกบีบให้สึก สึกมาเขาเรียกไอ้ทิด ยังใช้ชีวิตขาดจิตสำนึก ศึกษาพระธรรมไม่จำไม่ตรึก เป็นพระธรรมคึก สึกมาทำฤทธิ์ พูดทีเหมือนผีเจาะปาก พูดมากไม่กระดากสักนิด ชอบพูดโกหกสกกระปรกสิ้นคิด เป็นพระธรรมผิด เป็นทิดลามปาม เป็นพระในศาสนา อันไตรสิกขาท่านว่ามีสาม แต่ว่าไอ้ทิดไม่คิดทำตาม ความคิดต่ำทราม บวชได้ อะไร